สวัสดีครับ ผมชื่อนายปฏิพล ชุมพลมา
ผมชื่อนายสุภวิทย์ ปัญญาจักร
ผมชื่อนายก้องภพ สุขแก้ว
วันนี้พวกผมจะมาแนะนำสื่อการสอนชุดฝึกถอดประกอบระบบเบรกรถยนต์ ตามมาดูการใช้งานเลยครับ นี่นะครับ จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ถอดประกอบระบบเบรกนะครับ มี ไขควงแบน มีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะครับ แล้วประแจแหวนข้างเบอร์ 14 อีกตัวนะครับ แล้วแต่น็อตแต่ละตัว แล้วคีมครับอีกตัว แล้วประแจเลื่อน แล้วก็ค้อน แล้วมีถุงมือกันแบบโดนกระแทกครับ นี่นะครับ นี่เป็นระบบดิสเบรกหน้าของรถมิตซูนะครับ เราจะมาทำการถอดประกอบให้ดูเลยครับ
เราก็จะใช้ประแจแหวนข้างเบอร์ 14 ถอดน็อตสลักพร้อมเบรกออกครับ ถอดออกเสร็จเราก็ยก เพื่อถอดผ้าเบรก หลังจากถอดผ้าเบรกออกเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปทำการลบคม แล้วก็ล้างส่วนผ้าเบรกและประกอบกลับครับ นี่คือวิธีการประกอบกลับครับ เราก็จะ กดให้มันตรงล็อกแล้วก็ดันมันเข้าไปครับ แล้วก็ เอา ปั๊มเบรกลงมา และขันน็อตให้แน่น
ไปนะครับ มาสาธิตการถอดประกอบดรัมเบรกหลัง ของรถมาสด้านะครับ
นี่นะครับ ขั้นตอนแรกต้องถอดฝาลูกปืนล้อก่อนครับ
แล้วก็ใช้ไขควงแบนค่อยๆงัด ค่อยๆงัด
งัดให้มันออกมา แล้วมันก็จะมีกิ๊บสลักที่ยืดไว้นะครับ เราก็ค่อยๆบีบ บีบให้มันตรงๆ แล้วดึงจากด้านบนขึ้นมาครับ
แล้วมันก็จะมีกิ๊บล็อกน็อตหนึ่งตัวแล้วก็ถอดออกมา
แล้วก็จะใช้ประแจเลื่อนนะครับ ถอดน็อตลูกปืนตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วจะให้เอาลูกปืนออกได้ครับ หลังจากนั้นก็ถอดชุด ลูกปืนล้อออกเลยนะครับ ถอดมาครับ นี่คือลูกปืนล้อนะครับ
นี่คือลูกปืน
คุณบอกว่าได้
ต่อไปเราก็จะถอดกิ๊บ ผ้าเบรกหลังออกก่อนนะครับ กิ๊บจะมีอยู่2ตัวครับตัวล่างกับตัวบน จากนั้นเราก็ ดึงสปริงออก
หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะเอาไป ลบคมเบรกถ้าไม่ก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ครับ เราก็จะทำการประกอบเข้าเลยนะครับ
หลังจากเราใส่คลิปล็อกผ้าเบรกแล้วนะครับเราก็จะมาเกี่ยวสปริงครับ สปริงแล้วก็มันจะมีรูอยู่ครับ ให้รูมัน แบนเล็กงัดเพื่อให้สปริงเข้ารู
ต้องคล้องจากทางสั้นแล้วค่อยไปคล้องจากทางยาวอีกฝั่ง ขั้นตอนต่อไป คือใส่ฝาครอบลูกปืนเข้าไปที่เดิมครับ
จากนั้นก็ใส่ลูกปืนเข้าไป
จากนั้นก็ใส่ลูกปืนเข้าไปที่เดิมครับ
แล้วก็เอาแหวนรอง
แหวนรองเพื่อไม่ให้ลูกปืนเด้งออกมา
แล้วก็ ขันน็อตเข้าไป ให้ตึงก่อนนะครับ
ขันน็อตเข้าไปให้สุดให้นี่นะครับนี่คือการตั้งลูกปืนล้อเราขันเข้าไปให้สุดแบบตึงๆเลยนะครับ
จากนั้น
แล้วก็คลายออกมานิดหนึ่งครับ นี่แหละครับคือการตั้งลูกปืนล้อของมาสด้าครับ เป็นระบบดัมเบรกหลัง
จากนั้นเราก็ใส่
เราก็ใส่กิ๊บไว้ที่เดิมครับมันจะมีรูให้เสียบอยู่ครับ เราต้องขันน็อตให้มันตรงรูครับ
แล้วก็เอากิ๊บสอดลงไป
แล้วก็ดึงง้างไว้
ครอบครับ และเป็นการถอดประกอบเสร็จเรียบร้อย
สำหรับชุดฝึกถอดประกอบระบบเบรกรถยนต์ จะสร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ